ใครที่มีงบประมาณ 400 แล้วกำลังหาหูฟังที่เสียงดี เบสแน่น แล้วเคสชาร์จต้องเท่ด้วย คงต้องยกให้กับหูฟังตัวนี้ครับ Anker Soundcore K20i มาดู detail กันใกล้ๆนะครับ เวลาเปิดฝาก็จะเปิดแบบนี้ เป็นไง เท่ตามคอนเซปต์ไหม การออกแบบของเขาทำให้เราสามารถหยิบหูฟังออกมาได้ง่ายขึ้น และ Dynamic Driver นะครับเขาให้มาถึง 13 มิลลิเมตรเลย นั่นก็หมายความว่ามีพลังขับที่เอาเรื่อง เสียงจะดีแค่ไหนเดี๋ยวไปลองฟังกันเลย
รู้ไหมฉันโคตรอิจฉาที่เธอรักเขา
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match.
ใช้งานผ่านแอป Soundcore นะครับ มี EQ ให้เลือกเปลี่ยนถึง 22 แบบ หรือจะ custom EQ เองก็ได้ มีโหมดเกมนะครับ ลด delay ทำให้เล่นเกมสนุกยิ่งขึ้น ใช้งานผ่านระบบสัมผัสนะครับ สามารถหยุดเพลงเล่นเพลง รับสายวางสายได้หมด หรือจะตั้งค่าเองก็ได้นะครับ สามารถทำได้ผ่านแอปเลย น้ำหนักเพียง 3.3 กรัมนะครับ ตัวนี้ใส่สบายนะ ใส่นานๆก็ไม่เจ็บหู แบตอึดนะครับ ใช้งานต่อเนื่องรวมเคสได้ 36 ชั่วโมง และชาร์จ 10 นาทีนะครับ ฟังต่อเนื่องได้อีก 2 ชั่วโมง กันน้ำระดับ IPX5 นะครับ กันน้ำกันฝนได้เลย รับประกันสินค้าให้ถึง 18 เดือนนะครับ ตามฉบับของ Anker เอาเป็นว่าใครที่ชอบหูฟังตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้ตรงตะกร้านี้ เป็นตะกร้าร้าน Official โดยตรงเลย เพื่อนๆเข้าไปอ่านรีวิวแล้วกดซื้อได้เลย